โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้กับผม MINHO มา วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปชิวๆกัน เพราะว่า เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็นะ เอ่อหวังว่าถ้าคลิปนี้ได้ วิวเกิน หนึ่งพัน จะทำ คิว แอนด์ เอ ทันทีเลย เออ นี่คือเครื่องปั๊มนะ แต่ โอ้ เรามีอาหารแต่ พลุเราอยู่ไหน พลุ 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 จะอยู่ในกล่องนี้ แล้วก็อันนี้คืออาหาร อันนี้ โอเค อันนี้ ไม่สิ อันนี้ มันต้องอยู่นี่ แล้วก็เอากล่องมา นี่ไง พลุ โอเค สำหรับคลิปนี้เราจะมาสร้าง พิกเซล เออ เราจะมาสร้าง beacon กันนะ beacon จากไม้ ตรงนั้น โอเค สร้าง beacon ไม้แล้วกัน โอเค ทำนักปกคลิปแบบนั้นก็ได้มั้ง อันไม้ อันไม้ โอเค อันนี้คือบ้านเก่าเราแล้วเราทุบทุกอย่างทิ้ง อันนี้คือ obsidian ที่เราเก็บไว้ ไม่มีอะไรนะคน ไม่มีอะไรนะ โอเค อันนี้ไหนเนี่ย beacon เราแค่เอา beacon มา เพราะว่า หวังว่าเราจะมี ของตรงนั้นนะ ให้เป็นการสร้าง beacon ครั้งที่สองในโลกนี้มั้ง โอเค อ่ะหากล้องไม่เจอ อ้าวอยู่นี่ หวังว่าจะเจอกันนะ โอเค อันนี้คือบล็อกแร่ โอ้บีเยอะเลย เราเอาแค่ เอา เลเวลสองไปก่อนเพราะว่า อะนะ เลเวลสอง จะเป็นสิ่งดี โอเค เราต้องเอาพื้นที่บริเวณนี้ โอเค ตรงนี้ไหมเออ ตรงนี้เราก็แค่ ทุบเอ่อ เห็ดออก เห็นไหมทุกคนมันมีเห็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า อันนี้คือ beacon ระดับเล็กนะ เพราะว่ามันเปลือง เราแค่ทำ ไว้สวยๆเฉยๆแหละ เรายังไม่มี beacon ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น เราไปหา ไม้ เออเอาไม้อะไรดี เอาไม้โอ๊กไหมเออเอาไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กแปรรูป ไม้โอ๊ก แปรรูป อันนี้คือที่เก็บนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง โอเค อันนี้คือใยแมงมุมไม่รู้ เก็บไว้ทำไม โอเค เราบินไปไกล แล้วเราก็มา บูม หวังว่าเราจะมีของเยอะนะ ใช่ไหมทุกคน เราเรามีไม้อยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ใช่ เอ่อ อันนี้ก็เก็บไว้ เอ่อมึงขอฝากหน่อยนะ ฝากหน่อย โอเค เราต้องใช้ทั้งหมด ที่จริงมากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ขอเก็บขวานก่อน โอเค เราจะทำ beacon ไม้ระดับเท่าไหร่ก็ได้ โอเค ก็คือ ห้า หก อันนี้คือเจ็ด ใช่ไหม โอเค ต้องเอาเก้า เป็นแบบนี้ ทุกคน เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง beacon มันทำยังไงเนี่ย โอเค เราไปดูในโลกครีเอทีฟก่อนว่ามันทำยังไง เย่ เย่ เราไปดูครีเอทีฟกัน ไปดูโลกครีเอทีฟ โอเค อันนี้คือโลกครีเอทีฟแต่มันรอนานมาก เพราะฉะนั้นเรานั่งรอกัน <laughs> นั่งรอเหมือน six seven ไง โอเค ตอนนี้เราก็เบอร์เอ่มก็ตอนนี้นะ นี่ เราชาร์จ power bank อยู่ เพราะฉะนั้น มันน่ากลัวเลย <laughs> ใช่ไหม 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 โอเค เราจะลองดูว่า beacon มันทำยังไงนะ beacon beacon ต้องหาเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> ลืมแล้วลืมแหละ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม เหมือนในโลกแบบนั้น ใช่ไหม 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 เหมือนในโลกเอาชีวิตรอดเราใช่ไหม ใช่ไหม แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วเราก็เอาไม้ เราต้องเอากี่ชั้น โอเค ชั้นแรก มันช่วยไหมเนี่ยฮะ ชั้นแรกมันจะเป็นหกมะ หรือเจ็ดเลย แล้วก็คุมอันนี้ อันนี้คือเหมือน ในโลกตรงนั้น แล้วเราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็ เดี๋ยว แล้วเราก็ทำ แบบนี้ใช่ปะเออ แล้วเราก็ทำอีก อันนี้ระดับสาม ถ้าเราทำเป็นระดับสี่ล่ะ เราต้องทำเป็นระดับสี่นะ เอ่ม ก็คือตรงนี้ เป็นการทดลองใช่ มันเป็นการทดลองที่งงที่สุดเลย ใช่ แล้วไม่รู้ว่าจะทดลองไปทำไมเหมือนกัน เพราะว่า ฮะ หนึ่งสองสาม อันนี้หนึ่งถูกแล้ว อันนี้สอง อันนี้มัน อืม ในโลก ต้องทำแบบนี้ด้วยไหมเนี่ย มันผิดอ่ะ อืม อ๋อ แบบนี้ แต่มันก็ยังอยู่ผิดที่อยู่ดีอ่ะ อ๋อ อืม <sighs> ก็นะ วิธีการสร้าง beacon นี้ ไม่ได้ดูอะไรเลย <laughs> แล้วก็ทำแบบนี้ ใช่ไหม อันนี้คือ เราจะ ใช้กระจกสีแดง กระจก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  กระจกสีแดง แล้วเราก็ทำแบบนี้ กดชิฟ เออ สวย สวยมาก แล้วเราก็ เออ ถ้าเราทำฐานล่ะ ฐาน beacon ได้ไหม ไม่สวย ทำเป็น beacon แบบนี้ โอเคแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปค่อย ทำแบบนั้นนะ ย้ายกลับไปที่โลก โลกเอาชีวิตรอดของเรา โอเคเราเข้ามาในโลกแล้ว เพราะฉะนั้น ถึงเวลาสร้าง เอิ่ม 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 <coughs> ถ้าเราทำอะไรผิดแล้วก็ โทษอะไรไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ย อย่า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  ชิงจงชังชิงจงชังชิง ชิงจงชังชิงจงชัง จงชังชิง จงชังจงชังชิง จงชังชง ชังชิงจงชัง ชิงจงชังชิง เลื่อนเลย ใช่ไหม แล้วเราก็ทำแบบนี้ แท่นบูชา beacon ระดับสอง แต่มันใกล้จะหมดแล้วนะ มันใช่เหรอ คิดว่าใช่ไหมทุกคน ไม่ใช่แล้วมันคงเป็นสอง บ๊ายบาย ผลงาน เป็นสไตล์ช่องจริงๆ บ๊ายบายผลงาน สไตล์ช่องแสนลำบาก ต้องไปนอนสินะ โอเควันแรกผ่านไป วันถัดไปเข้ารั้ว วัว พูดถึงวัวก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย สเต็กในชีวิตจริง เออ ซิสเลอร์ซิสเลอร์ เออ ไม่ได้ ไม่มีโฆษณา เอ้ย ใช่สิ เออ ไม่ เอ้ย ใช่สิ ไม่มีโฆษณา ไม่มีสปอนเซอร์ เออ เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์นะ แต่ ขอร้องกดติดตามเถอะ จะได้มีสปอนเซอร์เข้า ฮ่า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  โอเค ถ้าตามหลักแล้วมันจะ เป็นแบบนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็ทำแบบนี้ โอเค แท่นบูชา เป็นแบบนี้ แล้วก็ โอเค เอาอันนี้ ออกถูกแล้ว แล้วเราต้องยกอันนี้ ลงไปอีก ใช่ไหม โอเค หนึ่งสองสาม ต้องเป็นสีไม่ใช่เหรอ โอเค อันนี้ เราเคลียร์นี้ก่อน เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะ อันนี้คือคลิปแค่สร้าง beacon มันนานจังเนี่ย โอเค เราทดสอบด้านหนึ่งก่อน ด้านนี้ แล้วก็ เออ ก็ได้นี่ โอเค แล้วก็ทำแบบนี้ เป็นการก่อสร้างที่วุ่นวายที่สุด ในชีวิตเลย เพราะว่าไม่เคยก่อสร้าง โอเค แล้วเราก็ทุบอันนี้ ใช่ไหม ทุกคน ใครถูก ฉันหรือเธอ ฮึ โอเค เราทำแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วเราก็ทำแบบนี้ เราก็ทำแบบนี้ ล้อม beacon ไว้ แล้วก็ โอ้ เครื่องบิน ดัง เครื่องบินใคร โอเค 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 สวยจังเลย เอิมมันยังไม่เสร็จนะทุกคน เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เออ เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ด้วยกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดซับตะไคร้ด้วย ซับตะไคร้ subscribe bye bye อันนี้มีมี beacon เยอะจัง เย่ดื้อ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 ตึง bye bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ bye bye เย่